บอกเลยว่าถ้าคุณเดินผ่านร้านนี้เป็นต้องหยุดทันที เพราะหน้าตาเค้กที่นี่เขาดูดีเกินจนต้องเข้าไปในร้าน A Pink Rabbit and Bob ร้านที่คว้ารางวัลระดับประเทศ LINEMAN Wongnai User Choice Best of 2025 รางวัลประเภทที่สุดของร้านของหวานแห่งปี เค้กของที่นี่จะเป็นแบบโฮมเมดสูตรดั้งเดิมจากแบรนด์ It's Happen to be Closest ในบรรยากาศของบาร์สไตล์วินเทจมีเค้กให้เลือกมากกว่า 20 รายการต่อวัน แต่ผมขอยกเมนูเด่นๆที่ user ของ Wongnai คัดมาให้แล้ว ตัวแรกถือว่าเป็นเมนูยอดนิยมของทางร้านเลย เค้กลอนตาลชิ้นโตที่ top บนมาด้วยเมอแรงเนื้อนุ่ม สอดไส้ลูกตาลเชื่อมแบบเน้นๆ ตัดรสชาติกับคาราเมลและช็อกโกแลตได้อย่างลงตัว ตัวต่อมาคือบานอฟฟี่พายรสชาติเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครเพราะปาดเนยถั่วสกิปปี้ไว้ด้านล่าง กินพร้อมกับกล้วยหอมชิ้นโตและคาราเมลหอมหวานลงตัว ตัวต่อมาคือ queen berry cake ตัวนี้จะ top เบิ้ลบลูเบอร์รี่เข้ามา ใครชอบผลไม้เยอะต้องจัดเลยครับตัวนี้ และก็ยังมีตัวอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น pink almond strawberry layer cake สตรอเบอรี่สีชมพูหอมน่ารัก top ด้วยแอลมอนด์กรอบกรุบ coconut soft cake เค้กเนื้อนุ่ม สลับชั้นครีมสดและมะพร้าวอ่อน และตัวสุดท้ายคลาสสิกกาลูอาทีรามิสุตัวนี้เนื้อเค้กจะเป็น lady finger จุ่มเอสเปรสโซ่และรัมรสกาแฟ สลับชั้นครีมมัสคาโปเน่ชีสละมุนโรยด้วยผงโกโก้ปิดท้าย ไหนใครมีเค้กชิ้นโปรดตัวไหนอยากบอกต่อ มาคอมเมนต์บอกชาว Wongnai กันหน่อยครับ ร้าน A Pink Rabbit and Bob มีหลายสาขา เพื่อนๆ สามารถดูสาขาใกล้บ้านได้ที่แอปพลิเคชัน Wongnai หรือสั่งผ่าน LINEMAN ได้เลยนะครับ